You go wrong.
Time goes by and I can't control.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง penonepen Channel นะคะ วันนี้เพนจะพามาชมเขื่อนดินช่องเขาขาดนะคะ อยู่ที่อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ตอนนี้น้ำแห้งหมดแล้วนะคะ เหลือแต่ภูเขาเห็นแต่ภูเขาค่ะ มองไปไกลๆเลยนะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนมากๆเลยค่ะ เขื่อนดินเป็นเขื่อนที่สร้างปิดช่องเขานะคะ เพื่อกันไม่ให้น้ำในอ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนไหลออกมาทางช่องเขานี้ค่ะ ถ้าช่วงหน้าน้ำบริเวณที่เพนยืนอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นน้ำเต็มไปหมดเลยค่ะ เขื่อนดินช่องเขาขาด เป็นเขื่อนดินขนาดเล็กนะคะ ที่อยู่ในเขื่อนสิริกิติ์อีกบริเวณหนึ่งนะคะ ที่เรามองไปไกลๆจะเห็นภูเขากับท้องฟ้า ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งค่ะ น้ำแห้งหมดเลยนะคะ ถ้าเรามาช่วงหน้าฝนหรือหน้าน้ำหลาก เราจะเห็นน้ำเต็มไปหมดเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ วันนี้เราพามาชมบรรยากาศท้องฟ้ากับภูเขาก่อนนะคะ ถ้าน้ำเต็มเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ชมใหม่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Is it cool that I stop all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know.